สวัสดีค่ะ KruKat Nattaphat ค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่อง ระบบสุริยะ Solar System ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ครูแคทฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครูแคทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ไปกันเลย ระบบสุริยะ Solar System นะคะ ระบบสุริยะประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะค่ะ และมีบริวารทั้งหลายอีกมากมายนะคะ ได้แก่ดาวเคราะห์ บริวารของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆค่ะ และนักดาราศาสตร์นะคะ ได้แบ่งเขตพื้นที่รอบดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะออกเป็นสี่เขตค่ะ หนึ่ง นะคะ เขตดาวเคราะห์ชั้นในค่ะ สอง เขตแถบดาวเคราะห์น้อยค่ะ สาม เขตดาวเคราะห์ชั้นนอกค่ะ และ สี่ เขตดาวหางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบแรกของระบบสุริยะกันเลยนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะเป็นดาวฤกษ์ เป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆค่ะ เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นเดียวกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆนะคะ มีมวลมหาศาลนะคะ เมื่อเทียบกับโลกของเราค่ะ ภายในแก่นดวงอาทิตย์นะคะ จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดพลังงานมหาศาลเลยค่ะ และดวงอาทิตย์นะคะยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกเราเลยค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยเก้า เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่น ศูนย์จุดสองหก เท่าของโลกค่ะ และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า เท่าของโลกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเขตในระบบสุริยะนะคะ เขตที่หนึ่งนะคะก็คือเขตดาวเคราะห์ชั้นในค่ะ Inner Planet ค่ะ เขตดาวเคราะห์ชั้นในนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยดาวเคราะห์สี่ดวงค่ะ ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารค่ะ ซึ่งจัดเป็นดาวเคราะห์หินค่ะ และองค์ประกอบภายในจะประกอบไปด้วยโลหะและหินค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่อยู่ในเขตดาวเคราะห์ชั้นในค่ะ ก็คือดาวพุธค่ะ Mercury ค่ะ เป็นดาวที่มีขนาดเล็กที่สุดค่ะ มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ของโลกเล็กน้อยค่ะ ไม่มีบรรยากาศห่อหุ้ม แห้งแล้ง เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตมากมายค่ะ และดาวพุธนะคะ ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารค่ะ ดาวพุธมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดสามแปด เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่นเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด เท่าของโลกค่ะ และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด เท่าของโลกค่ะ ดาวศุกร์ วีนัสค่ะ ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวฝาแฝดของโลก มีขนาดและความหนาแน่นใกล้เคียงกัน มีโครงสร้างภายในคล้ายกัน มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรง อุณหภูมิสูงค่ะ ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์ดวงอื่นค่ะ และดาวศุกร์ก็ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารเช่นเดียวกันกับดาวพุธค่ะ ดาวศุกร์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของโลกค่ะ และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า เท่าของโลกค่ะ โลกนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สาม ถัดจากดาวพุธและดาวศุกร์ค่ะ และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในปัจจุบันนะคะ ที่มีอุณหภูมิและสภาวะที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตค่ะ โลกนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ มีความหนาแน่น ห้าจุดห้าหนึ่งห้าเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิว เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ โลกของเรานะคะ มีดวงจันทร์เป็นบริวารเพียงหนึ่งดวงค่ะ ต่อไปดาวอังคารค่ะ Mars ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่ถัดจากโลกนะคะ ดาวอังคารจะมีดวงจันทร์เป็นบริวารสองดวงค่ะ เป็นดาวที่มีแกนหมุนเอียงใกล้เคียงกันกับโลกค่ะ ซึ่งดาวอังคารจะมีแกนหมุนเอียง ยี่สิบห้า องศา ส่วนโลกของเราจะมีแกนหมุนเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาค่ะ ดาวอังคารมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เท่าของโลก มีความหนาแน่น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่าของโลกค่ะ และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิว ศูนย์จุดสามแปด เท่าของโลกค่ะ ต่อไปเป็นเขตแถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ Asteroid Belt ค่ะ ดาวเคราะห์น้อยนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยจะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสค่ะ ดาวเคราะห์น้อยนะคะ เป็นเศษที่เหลือจากการกำเนิดดาวเคราะห์หินค่ะ แต่ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์หินได้นะคะ เนื่องจากถูกรบกวนด้วยแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลจากดวงอาทิตย์และดาวพฤหัสค่ะ ต่อไปเป็นเขตดาวเคราะห์ชั้นนอก Outer Planet ค่ะ ดาวเคราะห์ชั้นนอกจะประกอบไปด้วยดาวเคราะห์สี่ดวงค่ะ ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ ดาวเคราะห์ชั้นนอกนี้นะคะ จัดเป็นกลุ่มดาวเคราะห์แก๊สค่ะ เนื่องจากภายในประกอบไปด้วยแก๊สค่ะ ดาวดวงแรกในเขตดาวเคราะห์ชั้นนอกค่ะ ดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์ค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ มีมวลมากที่สุดนะคะ ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ มีดวงจันทร์เป็นบริวาร เจ็ดสิบเก้า ดวงค่ะ ดาวพฤหัสบดีมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเอ็ดจุดสอง เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่น ศูนย์จุดสองสี่ เท่าของโลก และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่ผิว สองจุดห้าสาม เท่าของโลกค่ะ ดาวเสาร์ Saturn ค่ะ ดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆค่ะ และยังมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ แต่ลักษณะเด่นของดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์จะมีวงแหวนจำนวนมากล้อมรอบค่ะ และเป็นวงแหวนที่สวยที่สุดในระบบสุริยะค่ะ ดาวเสาร์นะคะ มีดวงจันทร์เป็นบริวารถึง แปดสิบสอง ดวงเลยค่ะ ดาวเสาร์มีเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าจุดสี่ เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เท่าของโลก และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่ผิว หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่าของโลกค่ะ ดาวยูเรนัสนะคะ มีแกนหมุนรอบตัวเอง เอียงทำมุม เก้าสิบแปด องศาค่ะ จากเส้นตั้งฉากกับระนาบ ทางโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ จึงทำให้ดาวยูเรนัสโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะตะแคงค่ะ หรือกลิ้งไปตามวงโคจรนั่นเองค่ะ ดาวยูเรนัสนะคะ มีดวงจันทร์เป็นบริวาร ยี่สิบเจ็ด ดวงค่ะ และดาวยูเรนัสนะคะ ก็มีวงแหวนนะคะ แต่ว่าเป็นวงแหวนที่บางๆนะคะ ไม่ได้หนาเหมือนกับดาวเสาร์ค่ะ ดาวยูเรนัสนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่จุดศูนย์ เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่น ศูนย์จุดสองสาม เท่าของโลกค่ะ และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิว ศูนย์จุดแปดเก้า เท่าของโลกค่ะ ดาวเนปจูนนี้นะคะ จะถูกค้นพบหลังจากพบดาวยูเรนัสค่ะ ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินเช่นเดียวกันกับดาวยูเรนัสค่ะ ดาวเนปจูนนะคะ เป็นดาวที่มีกระแสลมในบรรยากาศพัดรุนแรงที่สุดในระบบสุริยะค่ะ และดาวเนปจูนก็มีดวงจันทร์เป็นบริวาร สิบสาม ดวงค่ะ ดาวเนปจูนนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดเก้า เท่าของโลกค่ะ มีความหนาแน่น ศูนย์จุดสาม เท่าของโลก และมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิว หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เท่าของโลกค่ะ ดาวหางนะคะ โคเมตค่ะ ดาวหางเป็นก้อนน้ำแข็งสกปรกนะคะ ซึ่งเมื่อเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์จะทำให้นิวเคลียสชั้นนอกและเหิดกลายเป็นแก๊สและฝุ่นนะคะ พุ่งกระจายอยู่รอบๆกลายเป็นโคม่าและทอดยาวเป็นหาง ซึ่งจะพุ่งออกในทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ดาวหางจะมาจากขอบนอกของระบบสุริยะค่ะ ที่เรียกว่าแถบไคเปอร์ค่ะ และดวงดาวหางของออสค่ะ ที่อยู่ถัดจากแถบไคเปอร์ออกไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในระบบสุริยะก็ยังมีวัตถุอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่น ดาวเคราะห์แคระ ดาวตก และอุกกาบาตค่ะ สรุปก็คือนะคะ ในระบบสุริยะนะคะ จะประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวงค่ะ และจะมีการแบ่งเขตของระบบสุริยะเป็น สี่ เขตนะคะ ก็คือ เขตดาวเคราะห์ชั้นใน แถบดาวเคราะห์น้อย เขตดาวเคราะห์ชั้นนอก และก็เขตดาวหางค่ะ สำหรับเรื่องระบบสุริยะนะคะ ครูแคทก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครูแคทขอขอบคุณแหล่งที่มาของเอกสารอ้างอิงต่างๆไว้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ